สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วาณีอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ ธันวาคมนะคะ เริ่มกันที่การเงินกันก่อนเลยค่ะ สัปดาห์นี้รายรับของท่านค่อนข้างคงที่นะคะ แต่ว่ามีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารมาเตรียมรอไว้เลย อาจจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของท่านค่อนข้างที่จะหมุนเงินฝืดนะคะ อาจารย์เข้าใจว่าในช่วงนี้ใกล้ที่จะหยุดยาวปีใหม่นะคะ ท่านอาจจะมีแพลนที่จะพาครอบครัวบุตรบริวาร เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะต้องมีการ ซื้อของขวัญของกำนัลสำหรับครอบครัวนะคะ ก็อย่างไรก็ดีก็ขอให้ ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ด้วยดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงิน โคจรเป็นอริกับดวงชะตา เจอกับคู่ศัตรูซึ่งมาจากเรือนปุตตะและการงานของท่าน อย่างไรก็ตามมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับการขยายงานหรือเกี่ยวข้องกับงานของท่านด้วย การขยายการลงทุน อาจารย์ขอให้ท่านวางแผนให้รอบคอบและรัดกุม รอจังหวะที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ การงานในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะต้องเหนื่อยยากกับการเปลี่ยนแปลง แก้ไขปรับปรุงระบบรูปแบบใหม่นะคะ บางท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งงาน ซึ่งจะเริ่มขึ้นในปีหน้านะคะ ด้วยดาวอังคารเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนปุตตะโปรเจกต์โครงการโคจรไปอยู่ในเรือนอริ แล้วเป็นเกษตรสลับเรือนนะคะ เจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนการงาน ได้ตำแหน่งราชาโชค อย่างไรก็ดีในจังหวะนี้นะคะ ท่านใช้สติวางแผนให้รอบคอบ เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย พ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นช่วงที่ท่านลอนช์สินค้าใหม่นะคะ ออกสู่ตลาด ก็ศึกษาเรื่องออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ บุกสู้ลุย อย่าเพิ่งท้อนะคะ ความสำเร็จที่ท่านจะได้รับ รับรองว่าคุ้มค่าหายเหนื่อยอย่างแน่นอนเลยค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตานะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญเทพราหูทรงครุฑ รุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาพกติดตัวประจำตน และทาสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมีรุ่นสมบัติจักรพรรดินะคะ จะช่วยเสริมความมั่นคงโชคลาภนะคะ ติดต่อเจรจาการงานสำเร็จราบรื่นค่ะ ความรักในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว แม้ท่านอาจจะรู้สึกห่างไกลกันด้วยภาระและหน้าที่นะคะ แต่ว่าคนรักของท่านก็ยังดูแลเอาใจใส่ใส่ใจไลน์หาท่านด้วยข้อความที่หวานอยู่เสมอ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ลองวางเรื่องงานลง หันมาใส่ใจคนรักและครอบครัวนะคะ ออกไปท่องเที่ยวผ่อนคลายกันค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่ท่านมีคนอยากคุยกับท่านมามองท่านอยู่นะคะ ในตอนนี้ แต่ตัวท่านเองมัวสารวนกับการเคลียร์งานยังไม่จบค่ะ ก็ลองให้โอกาสกับตัวเองนะคะ ผ่อนคลายออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้คน จะรู้ว่าโลกข้างนอกตอนนี้มีอะไรที่สดใสและใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สำหรับสุขภาพในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะเครียดจากการทำงานหนัก ทำให้นอนหลับไม่สนิทพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งไปถึงอาการออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่นะคะ ลองผ่อนคลายตัวเองลง แล้วก็ฝึกโยคะหรือว่าออกกำลังกายนั่งสมาธิดูนะคะ จะทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นค่ะ สัปดาห์นี้อาจารย์ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป อย่างไรก็ดี ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในปีหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราทีมโหราสิทธิ์ฟันธงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ